สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะครับ วันนี้ผมมาแจกของนะครับ เนื่องจากตอนนี้channel เรามีผู้ Subscribe ทั้งหมด 5,000 Subscribe นะครับ ซึ่งผมยินดีมากๆปรบมือให้ตัวเองนะครับ ผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับกราบงามๆนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับการ Subscribe Channel ของเราเว็บ OK2home วันนี้ผมเลยจะมาแจกของนะครับ ซึ่งก็เป็น 3 ตัวนี้ก็คือขาตั้งหูฟังนะครับผมซึ่งมีมูลค่ารวมกันก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเอามาแจกฟรีๆเลย 3 ตัวนะครับ เอาไปตั้งชิวๆนะครับ มีหนีกันลื่นให้ด้วยนะครับ มีกาว 3M นะครับ เอาไว้กันลื่นบนโต๊ะให้ด้วย สุดยอดมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ ใครได้ไป กติกาง่ายๆนะครับ ผมเพียงแค่คุณแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับของทางเพจ OK2home หรือว่าจะเป็นรูปภาพหรืออะไรก็ได้วิดีโอหรือรูปภาพอะไรก็ได้นะครับ ที่มีหน้าผมจะไปก๊อปลิงก์จาก YouTube มาก็ได้ ซึ่งต้องเป็น channel เราเท่านั้นนะครับผมซึ่งมีหน้าผมอยู่ในนั้นนะครับ และแฮชแท็กนะครับว่า ok2home 5K จะขึ้นด้านขวานี้ทำตามแฮชแท็กขวานี้เลยนะครับ ห้ามทำนอกเหนือจากนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะตรวจสอบไม่ได้นะฮะตามนี้เลยนะครับ ผมจะนำรายชื่อทุกคนที่แชร์นะครับ แล้วก็แฮชแท็กนะครับผมมาจับฉลากนะครับ จับฉลากแล้วก็จะเอาผู้โชคดีมา ประกาศผลวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ 2559 นะครับ ผมให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ เราจะแจกของแบบนี้นะครับ ทุกการ Subscribe รอบหน้าก็จะไปเจอกันที่ 10,000 นะครับ อย่าลืมนะครับ กดรีกลับไปฟังได้วิดีโอไหนก็ได้นะครับ รูปภาพไหนก็ได้ อะไรก็ได้ที่มีรูปหน้าผมอยู่ในนั้นนะครับ ผมแชร์เลยนะครับ เต็มที่เราจะจับนะครับรางวัลทั้งหมด 3 รางวัลด้วยกันก็เอาไปเลยคนละสีนะครับ ผมจับได้ผมก็จะติดต่อไปทาง Facebook นะครับ ผมก็อาจจะทักไปทางแชท Facebook อะไรอย่างนี้ก็ออนตลอดแล้วกันนะครับ เตรียมตอบผมนะครับหลังจากแชร์แล้วนะครับผมเราจะให้ทีมงานติดต่อไปเราอยากจะแจกเหลือเกิน สุดท้ายเหมือนเดิมกด Subscribe ให้ผมด้วย อย่าลืมวิดีโอไหนก็ได้แชร์เยอะๆกระหน่ำแชร์เข้าไปแฮชแท็กให้ด้วย ขอบคุณมากครับ